อยากสูบเอาน้ำแม่กลองจนแห้งกรังไปล้างใจดำดำ
นางหมื่นเราสู้มันไม่ไหวหรอกแล้วยิ่งมีเรื่องนะไอ้ทุยยิ่งเดือดร้อนหนัก
แล้วเองจะปล่อยให้ไอ้เอี้ยงโดนลุมแบบนี้เหรอ
มันต้องมีวิธีสิวะ ตำรวจคุณตำรวจค่ะทางนี้ค่ะ
ทางนี้ครับตำรวจครับพวกมันอยู่ทางนี้ครับจับให้หมดเลยครับ
ไปแล้วไปแล้วไอ้เอี้ยงไอ้เอี้ยงตาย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 ไอ้เอี้ยงไอ้เอี้ยง
นะครับ ผมขอร้อง อ่อนวอนแทนบอกทุยแล้ว แต่
เอี้ยง
เอี้ยง ไอ้เอี้ยง เอาไงดีเอาไงดี
พากลับบ้านก่อนพากลับบ้าน
เอี้ยงเอี้ยง
โอ้น้องเอี้ยง
พากลับบ้านพอแล้วเอี้ยง
ยืมตังค์แล้วเขาก็ชังเจ้าหนี้ ไม่มีใครชมเจ้าหนี้สักรายร้อนตังเห็นเราเป็นดังเจ้าชายพอได้ตังไปก็เห็นเราเป็นอสูรไม่คืนแถมยังคอยโพดว่า นินทาว่าเราไม่เคยใจบุญ ฟ้องคนทั้งโลกว่าเราทารุณพ่อเจ้าพระคุณปากหวานแค่ยามมายืม กู้ได้โบยบิน เป็นศิลปินลืมใจ ออกรถป้ายแดงโพสรูปชิวๆเฉิดฉาย แต่เงินที่เอาไป จ่ายเราด้วยคำว่าลืม เจ้าหนี้เป็นผู้ร้ายสังคมมักเห็นใจผู้ยืม อยากกู้ก็อวยจนปลื้มพอเราใจอ่อนให้ยืมทั้งดอกทั้งต้นก็ถึงเวลาบรรลัย คนยืมได้แล้วก็ลืมใช้หนี้ อยู่ดีกินดีกว่าคนให้ยืมด้วยซ้ำไป พอชิวๆล้อเที่ยวเพลินทั่วไทยเจ้าหนี้ปวดใจนั่งกอดสัญญาเงินกู้ โอฮะโอฮะโอยโอฮะโอฮะโอยโอฮะโอฮะโอย โอ ยโอ้ยโอ้ย ได้เวลาใช้หนี้ข้าแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดอกแก้ว ยังไม่เสร็จอีกเหรอเดี๋ยวข้าวก็เย็นชืดหมดหรอก ไปกินข้าวกัน แก้ว ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อะไร ยังไม่ทำอะไรเลย เอ้า ไม่กินข้าวแล้วเหรอ
ใครจะไปกินลงพี่ฉันอายพี่จนฉันกินอะไรไม่ลงแล้ว
โอ้ยไม่ต้องเขินพี่หรอกมากกว่านี้พี่ก็เห็นมาแล้ว
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ไม่ต้อง
นี่แหละ นี่มากกว่านี้ก็เคยเห็นมาแล้วเหรอฮะไอพี่ถุยไอคนทะลึ่งไอคนลามกพี่แอบดูฉันอาบน้ำใช่ไหมฮะพี่ไอคน
เฮ้ย ดอกแก้ว อะไรก็พี่พูดเรื่องจริงนี่นะ ไม่ใช่พี่ไม่ได้หมายถึงอย่างอื่นพี่หมายถึงว่าพี่เห็นเองกับชบาเนี่ยนุ่งกระถุงโดดน้ำกันมาตั้งแต่เด็กต่างหาก
แต่ เห็นมากเห็นน้อยเห็นตอนไหนพี่ก็ไม่ควรพูดแล้วฉันเป็นสาวแล้วนะพี่
ไอ้ถุยไอ้ถุย
เอียง เป็นไงบ้างวะเนี่ยเอียง
เอียง เอียง
ทำใจดีนะเว้ยเอียง เอียง ไอเอียงไอเอียง จะเป็นไรนะเว้ยเอียง
น้ำมาแล้วจ้ะพี่ทุย
ดอกแก้วไปเอายาไหมพี่
จ้ะจ้ะ
คือว่าพวกฉันน่ะกับไอ้เอี้ยง อยากไถ่โทษที่ทำให้เองผิดหวัง
อ้อนวอนขอร้องก็แล้ว อยากให้เองเนี่ยมีที่เปิดตัวในฐานะนักร้อง อยากให้คนจำเองได้เร็วๆแต่ไม่คิดว่าไอ้กำนันมันจะชั่ว
ใช่ มันเลวชิงหมาเกิด ใช้ความจนตรอกของพวกเราที่ไม่กล้าตอบโต้ และไม่อยากเห็นเองถูกซ้ำเติม มันก็เลยมาลงไอ้เอี้ยงจนเป็นแบบนี้
โอ้ ไอ้เอี้ยงเนี่ยมันอดทนเพื่อเองมากเลยนะไอ้ทุย
โถเอี้ยงเอ้ย
ค่าจ้างของวันนี้นะจ๊ะ เจ้าภาพเขาให้ทิปเพิ่มด้วย แขกที่มางานคนใหญ่คนโต ติดใจรสมือแม่บัวกันหมด
ขอบคุณมากนะจ๊ะ ที่ให้โอกาสคนพิการอย่างฉัน
ฝีมือแม่บัวทั้งนั้น นอกจากเจ้าภาพเขาจะฝากมาชมแล้ว เพื่อนเขาคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของโรงแรมที่เมืองเพชร พรุ่งนี้เขาจะจัดเลี้ยงสัมมนา แต่ว่าพ่อครัวเขาป่วยกระทันหัน เขาก็เลยฝากมาถามว่าแม่บัวสนใจจะรับงานด่วนไหม
แต่ว่าพรุ่งนี้ฉันต้องกลับอัมพวานะจ๊ะ
แต่ถ้าเงินดี ฉันกับแม่ก็พร้อมทำนะจ๊ะ
ชบา
งานระดับโรงแรมเชียวนะ ยังไงก็ได้มากกว่างานบวชที่นี่ไม่รู้กี่เท่า ลองคิดดูนะจ๊ะแม่บัว
จ้ะ
แม่ รับเถอะนะ ฉันว่างานเนี้ย คงทำให้เราได้เงินกลับไปใช้หนี้เพิ่มตั้งไม่รู้กี่เท่า นะแม่นะ
พี่เอี้ยง พี่เอี้ยง
โอ้ พี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
พวกนานาเขาพาพี่มาน่ะ
งั้นไอ้ทุยก็
พี่ทุยเขารู้หมดแล้วว่าพี่ตั้งใจจะทำอะไร เขาฝากขอบคุณพี่มาด้วยนะ และพี่ทุยก็ฝากบอกว่า ถ้าเกิดพี่ฟื้นแล้วให้พักเยอะๆ แล้วก็กินเยอะๆ จะได้หายไวๆนะพี่
อ้าว แล้วไอ้ทุยไปไหนล่ะอย่าบอกนะว่ามันไปเอาคืนให้พี่
พี่ทุยเขาไม่ใช่พวกใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาหรอกพี่ นู่น เขาไปรับจ้างทำงานในตลาด และฉันเชื่อนะ ว่าพี่ทุยอ่ะ ไม่ปล่อยให้พวกที่ทำร้ายพี่ลอยนวลแน่ แต่เขามีวิธีสั่งสอนพวกนั้นในแบบที่เขาไม่ต้องลงมือเอง
เจื่อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องดังเพลงมนต์รักแม่กลองล่องลอยพริ้วหวานสั่นมา กล่อมสาวงามบ้านอัมพวา มนต์รักแม่กลองแววมาเหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน พี่ต้องจากลาขวัญตานิ่มน้อง ไม่ลืมลาสาวแม่กลองต้องทวนหวนมา สักวัน กลิ่น เนื้อนางไม่จางสัมพันธ์ เราสองล่องเรือร่วมกันร้องเพลงชมจันทร์ลุ่มน้ำแม่ กลอง ไม่ ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนที่เอื้ออารี เรียกร้องให้ดื่มน้ำตาลพร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออง ก่อนลาจากสาวแม่กลองเราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแล้ว
ขอบคุณมากจ้าขอบคุณมากจ้า ชอบกันไหมจ้า ถ้าชอบเนี่ยก็ต้องชอบนี่ด้วยนะจ๊ะมะพร้าวน้ำหอมหวานๆชุ่มคอจ้า
จ้าแถมรื่นหูด้วยนะคะมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วย
นี่พวกเราช่วยเหมาน้ำมะพร้าวของพ่อทูลเขาหน่อยเร็ว
เอาเลยเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้า
5 บาทนะ
ไม่ ลืมน้ำใจไมตรี